ทุกคนสงสัยกันบ้างไหมครับว่าลุงเบสทำอะไร EP 2อันแน่ <laughs> หน่วยที่1วัทยาปุ๊ดนายพรานหนุ่ม Arenaiz กับการล่ามนุษย์ต่างดาวเอ้ยมนุษย์อวกาศ ลุงไม่รู้ว่าตรงนี้มันมีสเกลหิมะที่มันหายตัวได้อยู่ เอ๊ะอะไรนะ อะไรมันอยู่ข้างบนหรือเปล่า เอ๊ะก็ไม่มีนี่หว่า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับคนเข้าสู่ Minecraft ismp ไม่ค่อยได้ยินตรงนี้เลยทุกคนตั้งแต่สร้างมาเนี่ยมันก็เป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจที่ดีนะทุกคนเนี่ยนะมีใบไม้นะมีละอองอะไรเต็มไปหมดนะไปเรากลับสู่ความจริงดีกว่า โอ้ย อะไรนี้ออกไม่ได้ อัปเดตกันนิดหนึ่งนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการสร้างกำแพง เฮ้ยใจเย็นๆพวกตอนนี้ผมก็ได้ทำการสร้างกำแพงครบรอบเรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือมีตัวกำแพงที่เป็นหินแบบนี้เนาะแล้วก็มีตัวเสานะเพื่อที่จะได้ให้กำแพงเนี่ยดูแข็งแรงขึ้นมานะระหว่างสร้างกำแพงก็มีอะไรเกิดขึ้นหลายอย่างนะฮะอย่างเช่นตึกบ้านเราระเบิดอะไรเงี้ยก็ถ้าใครดูไลฟ์ก็จะรู้นะครับอันนี้ผมสร้างในไลฟ์ด้วยนะก็เกิดเหตุการณ์บ้านบึ้มนิดหน่อยนะครับก็เลยแบบสร้างช้าไปนิดหนึ่งนะสำหรับกำแพงตรงนี้ก็เดี๋ยวในคลิปนี้เราก็จะมาทำกำแพงอันนี้ต่อแน่นอนนะแล้วก็ในส่วนของมินิเกมตรงนี้นะฮะ ตอนแรกเราจะทำเป็นว่ายน้ำหลบระเบิดใช่ไหมแต่ผมคิดว่าเราน่าจะทำไม่ได้แล้วนะเนื่องจากผลผลิต gunpowder ของเรานั้นตกต่ำเป็นอย่างมากตอนนี้นะเดี๋ยวพาไปดูคือผมยืน AFK นานมากทุกคนแต่ว่ามันผลผลิตมันได้น้อยมากนะปกติมันแบบแป๊บเดียวก็เต็มแป๊บเดียวก็เต็มอะไรเงี้ย ผมก็เลยคิดว่า เราอาจจะเปลี่ยนมินิเกมนะฮะซึ่งถ้าใครดูคลิปที่แล้วนะก็จะเห็นว่าเราได้เจอไอเดียมินิเกมเนาะที่หมอบอสคิดขึ้นมานะก็คือ เป็นอะไรอะวางไอตัวที่เป็นใบไม้อะมันเรียกว่าอะไรไม่รู้ลืมแล้ว ไอใบที่มันอยู่ใน Lush Cave อะไอใบเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวว่าจะทำเป็นใบนี้นะแล้วก็พอมันยืนปุ๊บมันจะร่วงใช่ไหม แบบนี้นะฮะแล้วก็เอามาวางเรียงๆกันนะทีนี้ก็คือใครตกก็คือแพ้ประมาณนี้นะก็น่าเล่นอยู่เหมือนกันนะทุกคนนะเนี่ยไม่แน่ใจว่าถ้าปลานี้มันจะนะปลานี้มันยังร่วงเลย แต่ผมก็เก็บไว้ก่อนละกันนะตรงนี้ถ้าผม AFK อีกรอบแล้วมันได้เยอะก็อาจจะทำเหมือนเดิมนะอันนี้เก็บไว้ก่อนเรามาสร้างกำแพงที่เรารักกันต่อเลยดีกว่าทุกคนก็เดี๋ยวผมคิดว่าตรงนี้เราจะทำเป็นทางเดินนะทุกคนเราจะได้เดินรอบกำแพงได้นะเหมือนอารมณ์ประมาณกำแพงเมืองจีนอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวจะมีไฟด้วยนะไฟเอามาเป็นแบบตามเสาพวกนี้นะเดี๋ยวเสาอันนี้มันจะขึ้นมานะครับแล้วก็ต่อกับฝั่งนู้นเนาะก็คือเหมือนครอบเอาไว้นะเป็นอุโมงค์ให้มีทางเดินเนาะมันจะอารมณ์ประมาณ ว้าวหลบได้ <laughs> มันจะอารมณ์ประมาณเนี่ยทางอันนี้นะฮะก็คือเป็นทางเดินใช่ไหมแล้วก็มีอันนี้ล้อมแบบนี้นะฮะข้างบนก็จะเป็นอะไรประมาณนี้เหมือนกัน มันบินใต้น้ำมันบินหนีอะไรวะนะ ก็เดี๋ยวเรามาลองทำดูก่อนแล้วกันเนาะยังไม่แน่ใจว่าจะเอาสูงประมาณไหนนะแต่ว่ากำแพงเราจะสูงประมาณนี้แหละทุกคนแล้วก็เดี๋ยวไอเนี่ยมันจะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะเป็นเหมือนประตูเป็นเสาอะไรเงี้ยตรงนี้มันจะสูงขึ้นมาน่าจะประมาณนี้นะเดี๋ยวลองทำดู ประมาณนี้คิดว่าได้ไหมคิดว่าเตี้ยไปนิดนึงนะ ก็โอเคอยู่นะประมาณนี้แล้วกันเนาะที่เหลือเราก็ปิดไปเลยนะฮะ ต่ออีกฝั่งหนึ่ง ประมาณนี้ โอ้ ดูยิ่งใหญ่อลังการนะทุกคน <laughs> แล้วคิดดูผมต้องทำอีกกี่อันเนี่ย 1 2 3 4โอ้ยเต็มไปหมดเลยส่วนทางเดินข้างล่างตรงนี้นะครับผมคิดว่า สุดยอดเลยผมคิดว่าจะเอาเป็นแบบกระจกนะฮะเดี๋ยวอาจจะเอาเป็นกระจกที่มันทึบแสงเนาะกระจกไอ้กระจกสีดำอ่ะกระจกมืดๆอ่ะที่ทำจาก amethyst นะไม่รู้ว่ามันจะพอไหมนะก็เดี๋ยวเราสร้างไปเรื่อยๆแล้วกันนะ amethyst เรามีฟาร์มอยู่แล้วเนาะ แล้วก็เอามาวางแบบนี้เนาะปึ๊บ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  เดี๋ยวพอสร้างหมดตรงนี้มันน่าจะแบบมืดหายไปเลยนะสำหรับไอ้น้ำข้างล่างนะมันก็จะเห็นแบบลางๆนิดนึงนี่ดู มืดจริงคือมองลงไปแบบไม่รู้เลยว่าข้างล่างเป็นอะไรก็เดี๋ยวผมทำแบบนี้ทั้งกำแพงนะครับจนถึงฝั่งนู้นเลย อ้าวแล้วทุกคนที่ผมถอดชุดเกราะแบบนี้นะผมไม่ใช่ว่าผมจะโชว์ skin หรืออะไรนะแต่พอดีว่า เราไม่เหลือชุดเกราะอีกต่อไปแล้ว ตอนที่ผมสร้างกำแพงนะบล็อกมันก็ดันหมดซะงั้นนะผมก็เลยต้องไปที่ DN นะเพื่อที่จะปั๊มบล็อกคอนกรีตแบบนั้นแล้วทีนี้เนี่ยมันเกิด bug อะไรก็ไม่รู้ทุกคนผมตกลงไปอยู่ข้างล่างแล้วก็โดน damage ตาย แล้วผมก็รู้ตัวอีกทีนึงว่าผมตกโลกตายไปแล้ว ก็เลยลองกลับไปดูซิว่ามีของตกหรือเปล่า ปรากฏว่าไม่มีจริงๆทุกคน ผมตกโลกตาย แต่ก็ยังดีที่มีปีกใส่อยู่ตอนนี้เราก็ยังบินได้เหมือนเดิมแค่เปราะบางมากๆนะครับเราคงจะบินชนอะไรไม่ได้อีกต่อไปเพราะฉะนั้นภารกิจเสริมของวันนี้ไปหาชุดเกราะใหม่กันดีกว่าทุกคนบินไม่ได้ไม่ถึงครึ่งทางผมก็รู้สึกเหนื่อยขึ้นมานะครับเอาเป็นว่าเรามาดูกำแพงเราดีกว่าอย่างน้อยเราก็มีได้อย่างเสียอย่างนะทุกคนนะเราเสียชุดไปแต่เราได้กำแพงมานะกำแพงใหญ่ๆมาดูกันเดี๋ยวว่ากำแพงมันมีอะไรบ้างนะฮะเริ่มจากนี่เลยทางเดินนะฮะเป็นทางเดินแบบกระจก tint glass นะครับก็คือข้างล่างมองเห็นแบบเป็นพื้นนิดนึงเนาะเดี๋ยวผมว่าจะเอาไฟไปแปะข้างล่างให้มันดูแบบเหมือนเป็นใต้ทะเลลึกอะไรเงี้ยระหว่างกำแพงมันก็จะมีเสาขึ้นมาแบบนี้ด้วยนะฮะเหมือนเป็นป้อมอะไรสักอย่างหนึ่งประมาณนี้เนาะแล้วก็ตอนที่ผมไลฟ์สร้างกำแพงอันนี้นะฮะก็มีคอมเมนต์มาเนาะว่าอยากให้มีปืนใหญ่ข้างบนนะแต่ว่าผมยังไม่ได้สร้างนะ ตอนนี้ข้างบนมันก็ยังเป็นแบบ เนี่ยเป็นหน้าต่างแบบนี้อยู่นะฮะไม่แน่ใจว่าจะทำดีไหมนะปืนใหญ่นะเดี๋ยวอาจจะทำเป็นอย่างอื่นแทนที่มันคล้ายๆปืนใหญ่แต่ว่าไม่ใช่ปืนใหญ่แบบเป็นกระบอกอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอดูนะ ผมก็สร้างแบบนี้ตลอดแนวเลยนะฮะบอกเลยว่านานมากนะสร้างประมาณวัน2วันนะเนี่ยเพราะมันใช้บล็อกค่อนข้างเยอะนะดูโอ้โหก็คือมันวางไปถึงใต้น้ำเลยนะมันไม่ได้วางแค่ข้างบนนะฮะตอนนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะก็คือเราได้กำแพงมาแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำไฟอีกทีหนึ่งเนาะเนี่ยตอนนี้มันยังไม่มีไฟอะไรเลยนะฮะมันแบบมืดๆเลยตอนนี้กำแพงแบบมืดจัดๆก็เดี๋ยวเรามาทำไฟกันนะแต่ก่อนอื่นเลย ไปหาชุดใส่ก่อนดีกว่า สิ่งที่ผมต้องมาเป็นที่แรกนะไม่ใช่ที่ไหนเลยนั่นก็คือร้านพี่ไซมอนนั่นเองดูซิว่าเขามีของเหลือหรือเปล่าเรามีเพชรอยู่ประมาณนี้ บึมโอ้โหไม่ถึง stack <laughs> จะซื้อได้ไหมเนี่ยก็เดี๋ยวเรามา craft สิ่งที่เราขาดหายกันดีกว่านั่นก็คือขวานแล้วก็ชุดเกราะนะฮะหมวกกางเกงรองเท้าเนาะมีหมวกโอ้โหหมวกนี่จำเป็นรองเท้าและกางเกง โอ้โหเหลือ38เม็ดจะซื้ออะไรได้ไหมเนี่ยด้วยความที่เพชรเรามีจำกัดนะทุกคนเดี๋ยวเรากลับไปบ้านก่อนไปดูก่อนว่าเรามีอะไรบ้างนะฮะ แล้วเราค่อยมาซื้อภายหลังก็ได้ชิวๆมาปฏิบัติการแลก NPC ครั้งใหญ่ เริ่มเลย ตอนนี้ก็แลกมาได้จำนวนหนึ่งแล้วนะฮะแต่ก็ยังไม่ครบนะรองเท้าวันนี้เดี๋ยวผมว่าจะเติม soul speed เข้าไปเนาะอันที่แล้วเราไม่มีเนาะรู้สึกว่าตรงนี้จะมีการแลก soul speed นะไม่รู้ว่าจะมีให้เราไหม เป็นยังไงมี soul speed 2 2 2 2อุ้ย โทษครับโทษครับกลับมาที่ร้านพี่ไซมอนอีกครั้งหนึ่งดูซิว่ามีสิ่งที่เราต้องการหรือไม่ได้ตั้งเล่มละ1 diamond 1 2 3 3เล่มโอเค ตอนนี้ก็ครบเรียบร้อยนะสำหรับสิ่งที่ผมจะ enchant เนาะมีทั้งหมด5ชิ้นนะใช้หนังสือไปทั้งหมด1 2 3 4 5โอ้ my god ประมาณ23เล่ม24 25 25เล่มพอดีเลย <laughs> ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะต้องตีให้มันเข้าให้หมดนะฮะ ซึ่งเลเวลมีอยู่31โอเคเจอกันที่ฟาร์มทุกคนถือว่าเรายังโชคดีนะครับที่มี Guardian Farm ตรงนี้นะฮะเราก็จะได้แบบมีเวลใช้นิดหนึ่งเนาะก็ยืนรอสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันก็จะลงมาเอง อ๋อทุกคนจริงเรามีฟาร์มเวลแบบฉุกเฉินด้วยนะนี่ อันนี้เป็นฟาร์มเวลที่แบบไม่ได้ตั้งใจนะแต่มันก็เป็นฟาร์มเวลได้เหมือนกันนั่นก็คือเตาเผานั่นเองหลายคนก็น่าจะรู้แล้วนะว่ามันสามารถแบบใช้ฟาร์มเวลได้นะ แต่ว่าต้องรอของมันเผาก่อนเนาะซึ่งวิธีการใช้ฟาร์มเวลฉุกเฉินของผมก็คือเดี๋ยวผมจะให้มันวิ่งเลยแล้วกัน อ่าฮะทีนี้มันจะเผานะครับหน้าที่ของเราก็คือ คอยเก็บนะลองก่อนว่ามันได้ไหมเก็บไอ้ที่มันจะเผาเสร็จให้ทันนะฮะคลิกรัว ปึ๊บมาแล้ว นี่ทุกคน พอเราหยิบทันนะครับมันก็จะเด้งเวลให้เราแบบนี้โอเคก็เดี๋ยวผมใช้เวลนิดนึงนะฮะ ขอบคุณอ่ะเวลหมดแล้วนะ ได้เวลาเติม ขอเติมหน่อยครับเมื่อกี้เตาแรกไปแล้วเนาะมันก็จะไม่ได้แล้วนะต้องเตาที่2ต่ออันนี้ผมจะถอดปีกเนาะมันจะได้ไม่ไปดูดเวล แล้วก็ผมจะใช้ macro นะครับให้มันรู้ไปว่า macro กับ hopper ใครเร็วกว่ากันเรียบร้อย รับแค่ตู้เดียวได้43เวลอะชิวๆเลยทุกคนบอกเลยว่าชิวๆโอเคแล้วก็ตีแบบนี้นะฮะปั๊บ ก็รองเท้า ปึ๊บ what เหมือนเราจะตีเยอะเกินไปทุกคนแสดงว่าเราเสียหนังสือทั้งหมดนี่ ไปแล้ว Panic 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 โอ้ย ซื้ออีก3เล่ม หมดเพชรพอดี OMG ทำยังไงดี ให้คนช่วยดีกว่าฮ่า ในเมื่อเรา enchant เองไม่ได้ หมอ หมออยู่ไหม หมอ หมออยู่ไหมหมอ หมอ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 เป่ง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  โอเค ไม่อยู่ มาทุกคน งั้นเดี๋ยวผมจะลองอีกครั้งหนึ่ง ลองมันตรงนี้ไม่ใช้ Anvil ตรงนี้น่าจะได้นะเนี่ย เราต้องทำพิธีกราบไหว้ก่อนนะครับผมนะ Anvil ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ Depth Strider Soul Speed เดี๋ยวมาใหม่นะครับ เมื่อกี้เรากี่เตาแล้วนะ2เตาใช่ไหมต่อไปเตา3บึ๊บ อุ้ย เป็นไปไม่ได้ hopper เร็วกว่า macro จริงๆเราเอาอะไรมาหยุด hopper ตรงนี้ก็น่าจะได้นะทุกคน อันโยกสักอันหนึ่ง ตอนนี้แกก็หยุดและ hopper ปั๊บ เอาเลเวลมาให้ฉันซะดีๆ นี่ รึ้ง โอเค ปึ๊บ ถูไหม <gasps> ไม่ถู เย้ เลเวลหมด เรียบร้อย ชิ้นแรกของเรา โอ้ท่านี้ก็กระโดดตกได้แล้ว โอเค เดี๋ยวผมก็นั่ง enchant ให้มันครบทั้งตัวแหละ let's go โอเค ทุกคน ตอนนี้ก็ได้ชุดกลับมาเรียบร้อย โอ้โห จะเป็นชุดสีฟ้านะ <laughs> ไม่ใช่ชุดสีดำ ก็คือเป็นเวลที่เยอะมากๆเลยนะตรงนี้ ก็คือเราตายทีก็มาตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องไปรอ Enderman หรือว่า Guardian อีกต่อไป ตรงนี้เราก็เอาไว้ให้เป็นที่ตีบวกประจำบ้านเลยแล้วกัน โอ้โอโอเค แล้วก็ผมเห็นว่าเรามี Netherite เหลืออยู่2อันเนี่ย เราก็เอามาตีที่บ้านนิดหนึ่งนะฮะ สิ่งที่ผมจะตีนั่นก็คือ pickaxe นะฮะ อันนี้คือมันจะได้แบบเพิ่มความทนทานนะเนาะ เนี่ย อย่างตอนนี้มันเต็ม 1561 ใช่ไหม ถ้าเราเติมไปมันจะได้เท่าไหร่นะ นี่ได้เป็น 2,000 เห็นปะใช้ได้เยอะขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ ควรตีอย่างยิ่ง ขวานกับพลั่วผมเอาเป็นพลั่วแล้วกัน เพราะขวานเราไม่ค่อยได้ตัดไม้นะครับ ซื้ออย่างเดียว ถึงจะไม่มีตังค์ซื้อก็เถอะ จัดมา โอเค หมด Netherite เหลือแค่ scrap ต้องไปหา Netherite อีกแล้ว ก็ช่าง Netherite ไปก่อนละกันนะทุกคน เรามาทำกำแพงกันต่อดีกว่า สิ่งที่ผมจะทำต่อนะครับ นั่นก็คือระบบแสงสว่าง ซึ่งเดี๋ยวผมจะใช้ Daylight Sensor นะครับในการตรวจจับนะ ก็คือเราจะเปิดไฟแค่ตอนกลางคืนนั่นเอง เจ้า Daylight Sensor ที่ผมจะแปะเนี่ย ก็คือผมจะไม่แปะที่ไฟทุกดวงนะ ผมจะแปะแค่อันเดียวเนาะ ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะ ก็คือจะแปะแบบตรงนี้ แล้วก็ต่อ redstone ยาวๆนะครับ ให้มันวนรอบฐาน ปัญหาก็คือนะครับ ถ้าเกิดสมมติเรายืนตรงนี้ใช่ไหม chunk ตรงนู้นบางทีมันอาจจะไม่โหลดนะครับ ทำให้ redstone เนี่ยมันไม่ทำงานนะ อันนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะว่ามันโหลดไกลแค่ไหนนะสำหรับ chunk นะ ซึ่งสายเดี๋ยวผมจะต่อออกมาสักเนี่ยแถวๆเนี้ย อ่ะ ลองวางบล็อกอย่างนี้ให้ดู ต่อข้างๆทางเดินแบบนี้เลยนะฮะอ่ะแล้วก็วาง redstone ข้างบนเนาะก็วางให้ครบรอบกำแพงนี้เลยแล้วก็เดี๋ยววางไฟสักแถวๆตรงนี้นะเป็นไฟทางเดินอะไรอย่างนี้แหละโอเคก็เดี๋ยวเราไปดู replay กันเลยแล้วกันนะทุกคน let's go โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ทำการวางระบบ redstone เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้มันก็มืดแล้วด้วยแต่สังเกตว่า ไฟยังไม่ติดเลยทุกคนก็อย่างที่ผมพูดนะครับผมก็คือตอนนี้เขาเรียกว่า Daylight Sensor มันยังไม่ทำงานนะเพราะว่าเราอยู่ไกลเกินไปนะเดี๋ยวลองไปใกล้ๆดูผมวาง Daylight Sensor ไว้ตรงหน้าประตูนะเนี่ยเล็กๆอันนั้นนะลองบินเข้าไปใกล้ๆนะให้มันโหลด ปึ๊บโหลดแล้ว <laughs> นี่ไฟมันจะค่อยๆติดไล่ไปนะก็ผมติด Daylight Sensor ไว้ประมาณ4จุดนะฮะนี่ตรงนี้มาละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะฮะก็คือมันไกลก็เลยไม่โหลดแค่นั้นแหละไฟก็เลยไม่ติดนะฮะเดี๋ยววิ่งไปเรื่อยๆนะฮะสังเกตว่าตรงนั้นก็ยังไม่ติดนะนี่ค่อยๆติดละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะฮะก็จะเป็นอะไรแบบนี้นะฮะพูดง่ายๆคือ chunk มันไม่โหลด redstone มันก็เลยไม่โหลดนะไฟมันก็เลยไม่ติดนั่นเองแต่มันก็ดูเท่ไปอีกแบบนะทุกคนแบบเดินๆอยู่ก็แบบไฟติดไปด้วยอะไรเงี้ยก็เท่ดีผมก็ติดเอาไว้ทั้ง4ด้านเลยนะซ้ายขวาหน้าหลังนะฮะ เสียงอะไร เฮ้ย เฮ้ยข้าศึกบุกแน่อยู่ในกำแพงซะด้วยไอ้ท่าน โอ๊ยไม่เอาละจากการสร้างครั้งนี้นะครับทำให้ผมใช้ redstone ไปจำนวนมหาศาลเลยนะฮะถึงกับต้องไปเหมาร้านกุชชี่กายเลยทีเดียวเชียว redstone 4ชิ้นถึงจะได้อันนี้ชิ้นหนึ่งนะฮะซึ่ง <laughs> มันมีกี่ชิ้นทุกคนก็นับดูละกันไอ้ข้าศึกบุกอีกแล้วแต่พอเรามีไฟติดอยู่ตรงกำแพงนะฮะก็ดูแบบสวยงามขึ้นมาเนาะนี่ ดูแบบมีความเจริญขึ้นมาแถมมันเป็นไฟแบบเปิดปิด auto ด้วยนะอ๋อเฟี้ยวปะล่ะและในส่วนสุดท้ายที่ผมจะสร้างในคลิปนี้นะครับนั่นก็คือส่วนประตูนั่นเองก็เดี๋ยวผมจะทำให้มันคล้ายๆกับทุกอันนะฮะโดยการแบบมีเสาขึ้นมาสีขาวแบบนี้เนาะแต่อาจจะสูงกว่าชาวบ้านนิดนึงโอเคแล้วผมก็เติมแง่งๆข้างบนขึ้นไปพร้อมกับทองรอบๆนะเพื่อความเฟี้ยวและสิ่งที่ผมจะทำนั่นก็คือใช่ฮะมันคือป้อมปืนใหญ่แต่เป็นปืนใหญ่เลเซอร์พลังงานสูงแล้วกันทุกคน <laughs> โอ้โหชื่ออย่างเฟี้ยวก็ผมกะว่าจะสร้างเป็นแบบเป็นลูก orb ตรงกลางนะแล้วก็คอยแบบยิงเลเซอร์ออกมาเนาะเขาเรียกว่าเทคโนโลยีล้ำสมัยนะฮะมันจะเป็นปืนใหญ่แบบธรรมดาไม่ได้มันต้องเป็นแบบเลเซอร์เดี๋ยวนี้อันนี้คือลูกบาศก์ขนาด 3x3 โอ้โหจิ๋ว <laughs> มันต้องแบบนี้ดีทุกคนนี่ขนาดกำลังดีนะตอนนี้เราก็ได้ลูกบาศก์เลเซอร์เรียบร้อยนะทุกคนขนาด 5x5 นะฮะเท่านั้นยังไม่พอทุกคนผมได้ทำการเตรียมไอเทมพิเศษมาบางอย่างนะฮะนั่นก็คือ <laughs> End Crystal นั่นเองทุกคนนี่ไอเทมที่จะทำให้บ้านเราระเบิดได้เลยทีเดียวนะ ผมก็จะแปะไว้ข้างในด้วยแล้วกันนะคิดซะว่ามันเป็น conduit อีกอันหนึ่งแล้วกันนะ แปะไงนี่ ว้าว อุ้ย เท่อยู่ผมกลัวขุด obsidian แล้วเราระเบิดตู้มมากเลยมันจะระเบิดไหม ไม่ระเบิดมั้งขุดจากด้านใต้ดีกว่าน่าจะปลอดภัย <gasps> โอเค หลอด <laughs> โอเค เรียบร้อย สวยงามนะทุกคนเห็นไหมปึ๊บนะทีนี้เราก็มีป้อมปืนเลเซอร์นะอยู่ที่หน้าฐานของเราแล้ว เวลามีศัตรูเข้ามานะมันก็จะยิงเลเซอร์นะแบบจีโอเค ทุกคนสุดท้ายแล้วนะผมมีคอมเมนต์หนึ่งนะครับบอกว่าอยากให้ผมทำแบบเป็นประตูปิดตรงนี้นะฮะซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่าผมก็ทำให้มันเหมือนแบบเคยมีประตูแล้วกัน เรียกได้ว่าเหมือนมันมีประตูอยู่แต่ว่ามันปิดอยู่ประมาณนี้ เอ้ยมันเปิดดิ มันจะปิดได้ไงหรอ ก็เดี๋ยวผมจะทำข้างล่างนี้นะผมให้มันเป็นเหมือนประตูที่เปิดอยู่เนาะ ก็คือแบบสามารถเปิดขึ้นเปิดลงได้ โอเค เรียบร้อยทุกคน ท่อนนี้ก็ดูเหมือนว่ามันเปิดอยู่แล้วนะ นะ มีแบบเป็นร่องรอยนะ ถ้ามันปิดมันก็จะเลื่อนขึ้นมาแบบนี้เนาะ ประมาณนี้ แล้วก็ขอจบคลิปตรงนี้เลยละกันนะทุกคนนะ ตอนนี้เราก็ได้กำแพงมาแล้วนะผมหลังจากที่สร้างกันมาเนิ่นนานนะ แต่ในคลิปมันก็คลิปเดียวเนาะ มันก็ไม่นาน แต่สำหรับผมนี่คือนานจัดๆ ก็สิ่งที่ผมจะสร้างต่อไปนะผมก็เป็นสิ่งที่ลอยน้ำได้เนาะ ก็คงไม่ต้องเดากันแล้วล่ะ ก็รอดูกันได้นะครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย